เว้าโลด
ทางนั้นน่ะ
<chuckles>
อ่า
ก็ย่างบ่ได้ปวดขาก็เลยผู้ใหญ่งบเนี่ยเพิ่นพาแม่พาน้องมา
อืม
อืม
บ้านลำไผ่มาดน่ะ ก็เลยมานำเพิ่น
อืม
ก็มาก็ลอง ตอนเฮ็ดให้ที่แรกนี่จะปวดปวดจนถึงตี 2
อืม
บ่ฮู้ว่ามันไหลรึจั่งใดรึจั่งใดก็บ่ฮู้ ในขณะที่ทำพอถ้าทำเสร็จก็ปวดเลย
อืม
ปวดจนถึง ตอนกลางคืนตี 2ก็ค่อย ค่อยถอยค่อยคลายออกคลายออกคลายออก
อืม
ก็ วางไม้ได้
ฮะ
แต่ก่อนวางไม้บ่ได้ แต่ก่อน ถือไม้
เออ
ใช้ไม้ค้ำขี้แร้สองข้างน่ะ
ไม้ค้ำขี้แร่
ครับ
อืม
ขานกกระยาง
<chuckles>
ไม่ค้ำยัน
<laughs> อ่าไม้ค้ำขี้
เออ
คำจ้ะ
แร่ไม้ค้ำขี้แร่คืออะไรนะ
ครับไม้
ไม่ขานกกระยางนี่ละไม้เนี่ยไม้
อ่าอ่าไอ้ไม้
ไม้
สองอัน
พยุงตัวไม้พยุง
เออ ๆ ครับ
ไม้ค้ำขี้แร่แปลว่าไม้
เออภาษาลาวไม่คำขี้แร่อันนี้คือขี้แร่เนี่ย
ภาษา
<laughs>
อันนี้คือขี้แร่เนี่ย
<laughs>
รักแร้เนี่ยคือขี้แร่
อ่าอ่าโอเค
ภาษาลาว
อ่า ใช้ไม้ค้ำขี้แร่ โดนปันได
อ้าว มันสิเป็นปีติครับ
เป็นปี
ครับ
ก็ถึงปีดอกมั้ง
โอ้
บ่ถึงปีก็ 5-6 เดือนเด้อครับ
อืม อืม
แต่ครับ
มันเริ่มต้นจากเป็นอะไรถึงต้องปวดขา
ปวดขา
แต่ก่อน เริ่มต้นอีหลีนี่
ถุงเขารับ
ยกข้าวสี ยกถุงข้าวสี
ถุงเขาลบ
อืม
พอดีข้าวมันลั่น หรือว่าขามันลั่น ก็เลยปวดมา
ขามันดำอยู่ในเข่าเนี่ย
อืม
ทีนี้ก็เลย อยู่มาอยู่มาก็ได้ข่าวนี่ล่ะก็เลยมา
เข่าชำรุด เป็นมาโดนแล้วละเรื่องปวดขานั่นน่ะ
เป่าจักเทื่อล่ะตอนนั้น
มานี่สองแล้วครับ สามที่นี่
เป่าสองเทื่อแล้วก็ทิ้งไม้เลย
ครับ เป่าทีเดียวทิ้งเลยครับ
โอ้โห
ทิ้งแต่ทีแรกพู้นแหล้วครับ
ว้าว
ทิ้ง ก็ว่ามันทิ้งได้เลยดอกห่างๆไป
<laughs>
4-5 วันพุ่นละ
อือ
อ๋อ
แม่นเพราะว่าเป่าเที่ยหนึ่งคาถาอยู่14 มื้อเดะ
มันค่อยๆคลายค่อยๆคลาย
เออครับ
จ้ะ
อ่า
ก็เลย
อ่า
จักมันเป็นย้อนหยังก็ว่ามานี่ดีขึ้นก็เลยมา
อ่า อืม
สั่นละก็เลยติดตามมาอีก
อืม
โทรมาบัดใดก็ว่าผู้ใหญ่งบผัดว่าเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไปใต้ไปเหนือไปไสนี่ล่ะ
<laughs>